ครับตอนนี้ได้เวลาเก็บขยะนะครับ
ครับอันนี้เป็นเมรุจำลองนะครับ
แล้วก็ ม
ใช้ที่เผางานศพของน้องวิรดาวงศ์เทวัญนะทุกท่านนะครับผม
ี คนเก็บกระเป๋าเงินได้นะครับ กระเป๋า
ตอนนี้นะครับคุณกุ้งสุธิราชนะครับก็อยู่ทาง
ลายคิตตี้สีชมพูนะครับ
ด้านบนนะครับ
8
นี่นะครับคุณกุ้งนะครับก็อยู่ทางด้านบนนะทุกคนนะครับ
7
ด้านหลังเป็น
ตอนนี้ส่วนใหญ่มาถึงแล้วนะครับเหลือส่วนน้อย
เวทีคอนเสิร์ตนะครับทุกท่าน
6
นี่นะครับ
5 วิ่งเลยตัวเล็ก
เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายรูปกับคุณ
เดินขนมเต็มมือเลย
กุ้งแล้วนะทุกคนนะก็เป็นกันเองนะครับ คุณกุ้งก็มาดูนะครับ เมรุจำลองนะครับ นะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับพี่กุ้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายพี่กุ้งนะครับ
วิ่งที่ด้านหลัง นับหนึ่งเลยครับ
ตอนนี้เรา ถ่ายจุดบริเวณนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันทั่วๆก่อนนะครับผม
วิ่งเลย
ก็ก่อนถ่ายอะไรผมก็ได้ขออนุญาต
มีแว่นมาทาด้วย
คุณกุ้งก่อนเนาะนะครับผม
วิ่ง
นะครับพี่กุ้งก็ขับรถไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับก็น่าจะอยู่ที่บริเวณ ในงานนะครับ เดี๋ยวไงแมงกะบี้นะครับก็จะถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับทุกท่าน ครับทุกท่านนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้นะครับ มาเช่านะครับรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่รีสอร์ทอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ตรง ข้ามสะพานมาที่มีวัด นะครับ ซึ่งห่างจากบ้านของคุณกุ้งสุธิราชเนี่ยก็น่าจะประมาณแค่ ไม่กี่ร้อยเมตรนะประมาณ600เมตรนะครับผมขี่มาถึงตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับแมงกะบี้ก็ไปถ่าย คลิปเพื่อที่จะให้ FC ได้ดูกันก็เลยได้เจอกับ คุณกุ้งเนาะนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ขอถ่ายรูปนะครับผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ก็ได้เห็นนะครับคุณกุ้งนะครับมาถ่ายรูปกับคนที่มาเยี่ยมชมมาแสดงความไว้อาลัยกับน้องวิรดาด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับช่วงเย็นนี้นะครับ FC ก็จะได้รับชมภาพบรรยากาศนะครับว่าเย็นนี้นะครับจะมีดาราหรือใครมาร่วมแสดงความเสียใจนะครับในค่ำคืนนี้เนาะนะครับ พรุ่งนี้นะครับกำหนดการนะครับ ก็ วันที่ 7นะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกำหนดการนะครับ ก็คุณกุ้งได้ลงในเฟซเอาไว้นะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยนะครับจะจัดที่วัดวิหารทองแต่ว่า ได้เปลี่ยนมาเป็นที่โรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับ กำหนดการนะทุกคนนะครับ นี่นะครับทุกคน งานฌาปนกิจนะครับ นางสาวพินวดีนะครับ ภูวะรุ่งเรืองหิรันนะครับอันนี้คือชื่อจริงของน้องวิรดา นะครับณเมรุชั่วคราวสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลสรรบุรี ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่ภิกษุสามเณร เวลา 12 นาฬิกาเคลื่อนศพไปยังเมรุชั่วคราว เวลา 13 นาฬิกาพระสงฆ์ 40 รูปสวดมาติกาบังสุกุล 14 นาฬิกา พระราช ขออภัยมันอ่านยากทุกคน พระราชวชิรกิจ จาธรเจ้าคณะ จังหวัดชัยนาทแสดง ปา กถาธรรมนะครับถ้าผมอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับ 14.30 น.นะครับ ชมการแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุยและการแสดงจากนาฏศิลป์ ศิลปิน 15 นาฬิกาพิธีทอดผ้าไตรบังสกุล 16 นาฬิกาประชุมเพลิง นะครับนี่คือกำหนดการนะแล้วก็สุดท้ายสุดเลย เชิญชมคอนเสิร์ตนะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็คือ 6 โมงเย็นนะครับมีคอนเสิร์ตนะครับ หลังจากที่ได้ เผาร่างนะครับน้องวิรดาแล้ว 6 โมงเย็นก็มีคอนเสิร์ตนะครับให้ FC ได้รับชมกันนะครับ แมงกะบี้เองนะครับก็ได้ มาถึงนะครับ มาเป็นวันแรกนะครับ ก็เพิ่งจะได้มีโอกาสเดินทางมาเพราะว่าเดินทางมาไกลครับทุกคนจากสกลนครนะฮะ ไม่ใช่ ใกล้ๆนะครับวันเดียวไม่ถึงนะครับ ที่ผมจับ GPS มาจาก สกลนครเนี่ยก็ประมาณ630 กว่ากิโลนะครับ ซึ่งเมื่อคืนน่ะจริงๆผมอยู่ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์นะจังหวัดชัยภูมินะครับพอดีไปลงคลิปผิดว่าเป็นลพบุรีนะครับเมื่อคืนอยู่ชัยภูมินะครับ บำเหน็จนรงค์นะครับเมื่อคืนนะที่พักรีสอร์ทอยู่นะครับ แล้วผมเดินทางจาก บำเหน็จนรงค์ชัยภูมิเนี่ยออกประมาณ 7 โมงหรือเปล่า นะครับประมาณ7 โมงเนี่ยนะครับมาถึงที่ชัยนาทเนี่ยก็เที่ยงพอดีเลย นะครับเพราะผมเติมน้ำมันบ้างแวะห้องน้ำบ้างนะครับทุกท่าน ก็รถมอเตอร์ไซค์น่ะมันก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่ายงานนะครับ ดีนะครับว่าช่วงเช้าเนี่ยฝนไม่ตกแต่ว่าแดดร้อนนะครับแดดร้อนไม่เป็นไร นะครับแต่ตอนนี้คือผมก็ได้ มาถึงแล้วนะครับ ก็นะครับที่ผมมาถึงก็ไม่ได้มีช่อง YouTube ช่องไหนนะครับมาไลฟ์สดหรืออะไรยังไงนะ แล้วก็ไม่ได้เห็นนักข่าวนะนักข่าวน่าจะมาวันแรกๆนะครับหรือนักข่าวน่าจะมาวันพรุ่งนี้ นะครับ ผมเองก็ได้ไปขออนุญาตคุณกุ้งสุธิราชแล้วนะครับว่าผมเป็นช่อง YouTube นะผมขอถ่าย เก็บภาพบรรยากาศนะครับคุณกุ้งก็อนุญาตนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดตรงจุดที่ไหว้ศพน้องวิรดานะ ถ้าผมจะไลฟ์สดน่าจะเป็นช่วงเย็นนะทุกคนนะครับน่าจะเป็นช่วงที่มีแขกมาไหว้แล้วนะครับผมถึงจะไปไลฟ์สดนะ ก็เดี๋ยวประมาณ นะครับช่วง ประมาณสักบ่าย 3ก็แล้วกัน นะครับจะได้ไปไลฟ์สดตรงเมรุ จำลองนะครับ ก็จุดตรงนั้นแหละที่ผมคิดว่าผมน่าจะไปไลฟ์สดได้นะครับโดยที่แบบไม่ได้ไปรบกวน หรือไปเกะกะทางด้านในงานนะเนาะนะครับเดี๋ยวประมาณช่วงเย็นค่อยไปตรง ในงานนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ นะครับ ผมเองก็มาช่องเดียวด้วยนะครับ ก็ดีใจนะครับได้เจอคุณกุ้งก่อนเลยนะ ผมเองลงจากรถแล้วก็รีบมาถ่ายตรงเมรุใช่ไหมครับ ถ่ายคลิป จำได้ว่าถ่ายคลิปยาวลง YouTube ก่อนนะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปช็อตลงสั้นๆให้ FC ได้ดูกันแล้วก็เจอคุณกุ้งเลยแล้วก็ เดินไปขอคุณกุ้งถ่ายรูปนะครับ ก็ถือว่าผมโชคดีนะได้ถ่ายรูปกับคุณกุ้งด้วยนะครับ ก็ อีกคนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ถ่ายน่าจะเป็นคุณจิ้งหรีดขาวนะครับเดี๋ยวว่าจะขออนุญาตไปถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปไหว้ศพน้องวิรดาเนี่ยนะครับผมเจอคุณจิ้งหรีดขาวแล้วเขาก็ ต้อนรับนะครับน่ารักทุกคนครับครอบครัววงเทวันน่ารักทุกคนนะครับก็ต้อนรับแมงกะบี้เนาะนะครับเขาก็ยื่นธูปให้ผมก็เขาจุดธูปให้ด้วยนะจุดธูปแล้วผมก็ไปไหว้ผมก็ ขอน้องวิรดาเนาะเพราะว่าขออนุญาตในการถ่ายทำแล้วก็ได้รายงานข่าวให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากนะแล้วก็ขอให้ยอดปังๆแล้วก็ ขอให้มีงานถ่ายที่ยอดวิวดีๆนะครับเพราะผมเองก็ เดินทางมาเหนื่อยมากนะครับผมเองก็ตั้งใจที่จะมาส่งน้อง วิรดาด้วยนะครับมาถ่ายงานด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับคนก็จะมาเยอะเลยแหละนะครับเต็มโรงเรียนเลยแหละเพราะว่า ครอบครัวโคลิเกนะครับแน่นอนครับก็ต้องมีมาอยู่แล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ FC จะได้เห็นแน่นอนนะครับ วันนี้ยังไม่เท่าวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คนจะมาเยอะ พรุ่งนี้นะครับต้องบอกว่า โอ้ต้องเตรียมอย่างดีเลยนะผมมี power bank อยู่3ก้อนก็น่าจะพอ นะครับเพราะว่า พรุ่งนี้ น่าจะทั้งวันเลยแหละแล้วก็ช่วง คอนเสิร์ตผมก็ไม่รู้ว่าไปจบช่วงไหนนะแต่ก็ผมอยู่จนงานเลิก นะครับ พรุ่งนี้ก็อยู่ จนงานเลิกทุกคนนะครับFC ก็จะได้ รับชมภาพบรรยากาศกันนะครับคลิปอาจจะลงช้าหน่อย นะครับอาจจะลงช้าหน่อยนะครับเพราะว่าไลฟ์สดก็คือได้ดูณขณะนั้นนะครับผม ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ